ขายสวนทุเรียนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดระยอง วันนี้พาทุกคนมาชมสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่ง ที่ต้นทุเรียนเก็บผลผลิตขายได้แล้วนะครับ มีต้นทุเรียนอายุ เจ็ด ปี ต้นทุเรียนต้นใหญ่ต้นสวยสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะครับ มีทั้งหมด สามร้อย ต้น เก็บผลผลิตขายต่อปีหน้าได้เลยนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่ สาม งาน ห้าสิบสามจุดสี่ ตารางวา เจ้าของขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่าย ค่าโอน ค่าภาษีให้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ การเดินทางสะดวก ด้านหน้าสวนติดถนนสาธารณะ เป็นถนนหินลูกรังที่ดี ความยาวติดถนนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ด้านข้างความยาวลึกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร ส่วนทางด้านหลังติดคลองน้ำสาธารณะ ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร เป็นรูปแปลงที่สวยเลยนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณ สอง กิโลถึงสวนนะครับ อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ หก กิโล ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวนทำการเกษตรก็ใช้น้ำในคลองลำแพนนะครับ ด้านหลังติดคลองน้ำยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เจ้าของได้ขุดคลองไว้กว้างประมาณเมตรกว่าๆ ลึกประมาณ สอง เมตร รอบสวนเลยนะครับ และขุดสระน้ำไว้ หนึ่งสระขนาดประมาณ หนึ่ง งานลึกประมาณ สิบ เมตร เชื่อมต่อกับคลองลำแพนนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำสวนทำการเกษตร น้ำดีนะครับ มีน้ำใช้ได้ตลอดปี ส่วนระบบน้ำภายในสวนก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์มาตรฐานนะครับ ติดตั้งไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบไฟเจ้าของใช้เครื่องสูบน้ำแบบเติมน้ำมันนะครับ ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ส่วนไฟฟ้าเจ้าของแจ้งมาในข้อตกลงการซื้อขายนะครับ เจ้าของจะเดินไฟฟ้าเข้ามาให้ถึงสวนในขั้นตอนการตกลงซื้อขายแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจแวะเข้ามาดูสวนทุเรียนสวนนี้ของเราก่อนนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ต้นใหญ่แข็งแรงให้ลูกดกๆเลยนะครับ สาเหตุที่ท่านเจ้าของขายเป็นเพราะอายุเยอะแล้วนะครับ และต้นทุนในการทำสวนไม่เพียงพอ เลยอยากจะส่งต่อสวนทุเรียนสวนนี้ให้กับคนที่ต้องการสวนทุเรียน อยากให้ได้สวนดีๆ ต้นสวยๆนะครับ มีบ้านพักหนึ่งหลังเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว มีเพิงหน้าบ้านไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์การเกษตรเก็บทุเรียน ท่านผู้ชมที่สนใจติดต่อสอบถามนัดดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ